10 พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดปทุมธานี 1 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อรำเกสโรวัดกลางตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2469 2 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ช้างวัดเขียนเขตตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2473 3 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เทียนปุปทมโม วัดโบสถ์ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2490 4 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เหมือนนนทสอนวัดโรงหีบตำบลหลักหกอำเภอเมืองปทุมธานีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2483 5 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ยัดอุตโมวัดสายไหม ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2478 6 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ดวดยามโรวัดกลางคลองสี่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2476 7 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อออกบุพพรหมวัดฉาง ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2495 8 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออู๊ดนารโทวัดหัตถสารเกษตร ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2509 9 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแต้ม โจทสิริวัดคลองชัน ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2477 10 เหรียญรุ่นแรกพระอธิการชัยพุทธิยาโนวัดเปรมประชากรตำบลบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานีจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2486 ฝากติดตามพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ